ครับก็มาพบมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการให้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ก็ขยับปรับเปลี่ยนล่าสุดนะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคม นะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้าน ไทย นะครับสจเปียกอุทัยนะครับพบกับทางด้านเจริญพร นะครับภูเก็ตไฟท์คลับนะครับคู่นี้ก็ขยับเวทขึ้นมานะครับ ก็ชกกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สามสิบหกปอนด์นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับจะพาทุกท่านนะครับไปดูคู่มวยประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอัปเดตล่าสุด นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน เพชรพระหัสนะครับศิษย์นายกทวีตพงศ์นะครับพบกับช่างทองเอ็มยูเดน นะครับคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสาย A ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ คู่ที่สองนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านขุนศึกนะครับสเตชพันธ์พบกับทางด้านเดชภาคินศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะครับคู่นี้ชกกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับคู่ที่สองนะครับสาย A ส่วนคู่ที่สามนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านไทย นะครับสจเปียกอุทัยนะครับพบกับทางด้านเจริญพรนะครับ เจ พาวเวอร์ภูเก็ตไฟท์คลับ นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับ ส่วนคู่เอกนะครับประจำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือธรณีนะครับสามชัยวิเศษสุข นะครับพบกับทางด้านมงคลแก้วสอสมัยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ นะครับ คู่ที่สามนะครับก็มีการขยับปรับเปลี่ยน นะครับโดยการ พบกันระหว่างทางด้านไทยนะครับสจเปียกอุทัย นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับพบกับทางด้านเจริญพรนะครับ เจ พาวเวอร์ภูเก็ตไฟท์คลับ นะครับก่อนอื่นนะครับมาดูทางด้านนักชกมุมแดงก่อนเลยนะครับมาดูทางด้านไทยนะครับสจเปียกอุทัย หรือว่าเจ้าเพชรมรกตสกัลยาณีนะครับหนึ่งร้อย สามสิบสี่ปอนด์นะครับ ไทยสจเปียกอุทัยนะครับสามฟอร์มหลังล่าสุด นะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้านเดชฝั่งโขงนะครับจอห์น เอ็ม ยู เอ นะครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีชนะน็อกยกที่สองทางด้านเพชรกาฟิวนะครับจิตเมืองนนท์นะครับที่ พีซทีวีนะครับช่องสามนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านเจ้าแสงมรกตนะครับพอเจริญแพทย์เอาไว้นะครับที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นนะครับก็ ต้นต้นนะครับตกเป็นรองจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับแต่ว่าทางด้านเจ้าแสงมรกตนะครับก็มาขายฟันยาง นะครับวันนั้นก็ทางด้านเจ้าไทยก็พลิกชนะมานะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเจริญพรเจพาวเวอร์ภูเก็ตไฟท์คลับ นะครับหรือว่าเจ้ายอดมนุษย์เพชรโพทองนะครับ ก็เป็นมวยนะครับมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สามฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็มีชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรสุสันเอ็มยูเดน นะครับมีชนะคะแนนทางด้านเจ้าเพชรศินินสิทธิ์เชฟบุญธรรม นะครับฟอร์มล่าสุดนะครับก็ไปพลิกแพ้คะแนนทางด้านเจ้าเด่นของชัยนะครับดาบรันสารคามเอาไว้ นะครับที่เวทีมวยอจกสามนะครับนนทบุรีนะครับก็โดนนะครับเตะขาเจาะยางนะครับอัน ปลายยกสี่นะครับก็ออกอาการสะดุ้งนะครับให้เห็นก็ ทางด้านเจ้าเด่นของชัยนะครับก็พลิกชนะมานะครับคู่นี้ นะครับทางด้านเจ้า ไทยนะครับสจเปียกอุทัยนะครับเด็กหนุ่มอายุสิบเก้าปีนะครับที่ จังหวัด นะครับสุรินทร์นะครับก็ เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะขาเจาะยางหน้ากว้างกระจกนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักนะครับเตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจดี นะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ นะครับเรื่องสภาพร่างกายนะครับได้อาวุธหนักอาวุธแรงนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเจริญพรเจพาวเวอร์ภูเก็ตไฟท์คลับ นะครับหรือว่าเจ้ายอดมนุษย์เพชรโพทองนะครับก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับเป็นมวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเก่าเก้าเกม นะครับวงนอกมีลูกดักเตะดักแทงนะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขน นะครับอาวุธมวยฝีมือมวยครบเครื่อง นะครับ ความเป็นมวยนะครับการผ่านมวยดีกว่า นะครับขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับและก็หัวจิตหัวใจ นะครับโดนหนักๆแรงๆนะครับก็มีออกอาการให้เห็นนะครับคู่นี้ นะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับผมยังชื่นชอบไปที่ทางด้านเจ้าไทย นะครับสจเปียกอุทัยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับจังหวะหลักเหลี่ยม นะครับเตะหนักต่อยแรงต้นๆลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับเข้าก่อนเห็นตัวก่อนแน่นอนนะครับมีราคาแต่งตัวบางทุนเอานะครับ เพราะว่าทางด้านเจ้าเจริญพรนะครับ เจ พาวเวอร์ ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับจะชื่อเสียงกระดูกการผันมวยเก่าเก่าเกมกว่า นะครับ ต้นๆนะครับให้ลุ้นไปที่ไทยนะครับสจเปียกอุทัยนะครับ ครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคู่มวยประจำรายการนะครับก็จะอัปเดตให้ท่านได้ทราบ นะครับในครั้งต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่กดติดตาม นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็ขอบคุณครับ